นักเดินทางต้องการอะไรหวานๆเพื่อเพิ่มพลังงานนะครับมาทำขนมหวานกันดีกว่าครับขนมหวานแบบไทยๆครับขนมหม้อแกงครับขนมหม้อแกงที่เราจะทำวันนี้เราจะใช้ถั่วเขียวเลาะเปลือกนะครับหรือถั่วทองนั่นเองนะฮะอันนี้เราใช้น้ำหนักทั้งหมดเจ็ดสิบห้ากรัมเราไปแช่น้ำแล้วเอาไปนึ่งมันก็จะพองขึ้นนะครับน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็นประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้ากรัมนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปบดซะก่อนนะครับผมจะใส่ เครื่องบดสับนะครับและสำหรับสูตรนี้นะครับ เราจะไม่ใช้กะทิธรรมดาแต่เราจะใช้กะทิธัญพืชเนื่องจากว่ากะทิธัญพืชทำจากน้ำมันรำข้าวปราศจากคอเลสเตอรอลแน่นอนนะครับและยังได้ประโยชน์จากสารต้านอนุมูลอิสระที่มีอยู่มากมายในกะทิธัญพืชตัวนี้นะครับเราจะใส่ไปส่วนหนึ่งครับเพื่อทำให้ปั่นได้ง่ายครับอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปขยำกับน้ำตาลนะครับส่วนนี้เราใส่แล้วแล้วเราก็เดินเครื่องปั่นเลยครับ ว้าว ปั่นได้ละเอียดมาก ความลับของการปั่นได้ละเอียดขนาดนี้อยู่ด้านในครับผมต้องบอกว่าตัวนี้มีใบมีดสองตัวนะครับดังนั้นเนี่ย เวลาที่ปั่นเนี่ยครับก็จะปั่นได้ได้ทั่วทีเดียวนะครับตั้งแต่ล่างถึงบนเลยนะครับเอาละล่ะเดี๋ยวเราพักไว้ในนี้ก่อนนะครับส่วนประกอบที่เหลือไข่เป็ดสองฟอง น้ำตาลมะพร้าวนะครับก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆจะได้ละลายได้ง่ายนะครับแล้วก็เราใช้ใบเตยนะฮะหลายๆใบเลยก็ได้กลิ่นจะได้หอมนะครับลงไปขยำนะครับ ให้ไข่เป็ดกับน้ำตาลเนี่ยละลายดีครับแล้วเดี๋ยวเราถึงจะค่อยๆใส่กะทิธัญพืชที่เหลือลงไปนะครับเราชูมือขึ้นมานะครับน้ำตาลไม่เป็นก้อนแล้วแปลว่าใช้ได้ละก็ใส่กะทิธัญพืชที่เหลือนะครับลงไปครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับหลังจากนั้นเราก็จะกรองนะครับกรองใส่ ถ้วยก็ได้นะฮะใช้ผ้าขาวบางครับ จริงๆแล้วเราจะนำไปอบเลยก็ได้นะครับแต่เพื่อทำให้ประหยัดเวลานะครับเราจะเอาไปกวน บนเตาแก๊สก่อนแป๊บหนึ่งครับ ใส่ส่วนประกอบที่เรากรองลงไปครับคนให้เข้ากันดีครับ ตั้งไฟครับ ส่วนผสมข้นขึ้นแล้วนะครับเนี่ยนะฮะประมาณนี้ใช้ได้แล้วครับผมก็ถือว่าเราทำให้เวลาอบเนี่ยสั้นลงเยอะทีเดียวตอนนี้ผมตั้งเตาอบไปหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับตักขนมใส่ถ้วยครับ เราจัดให้สวยงามนะครับแต่ละถ้วยก็ทิ้งช่องไฟเล็กน้อยเพื่อให้ความร้อนเข้าถึงดีครับสำหรับอุณหภูมิที่ใช้อบนะครับเราจะอบที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเป็นเวลาสิบห้านาทีครับหลังจากนั้นนะครับเราจะนำออกมาแล้วก็ทาน้ำมันที่ได้จากการเจียวหอมบางๆแล้วนำกลับเข้าอบอีกครั้งหนึ่งด้วยไฟสูงสองร้อยยี่สิบองศานะครับอบประมาณ สามถึงห้า นาทีจนมีผิวหน้าที่สีสวยก็ใช้ได้แล้วครับวิธีการหั่นหอมนะครับสำหรับทำหอมเจียวเนี่ยนะครับเราจะหั่นทางด้านนี้นะครับคือต้องบอกว่าของหวานกับของคาวหั่นไม่เหมือนกันนะครับอันนี้เราจะหั่นให้เป็นวงๆ ซอยหอมเสร็จแล้วเราใส่ลงไปในน้ำมันนะฮะตั้งแต่น้ำมันยังอุ่นๆนะครับไม่ต้องร้อนมากครับ การเจียวหอมนี่ก็เป็นศิลปะนะครับนี่ครับสีเข้มแค่นี้ครับเราพอแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะสุกต่อนะครับน้ำมันร้อนนะครับเราจะต้องระวังซึ่งน้ำมันตัวนี้แหละครับที่เดี๋ยวเราจะเอาไว้พรมหน้าขนมนะครับส่วนหอมนะครับเราก็สะเด็ดน้ำมันนะครับพักบนกระดาษซับมันนิดหนึ่งนะครับให้เย็นลงแล้วเราจะเอาไว้โรยหน้าขนมตอนหลัง และตอนนี้นะครับหม้อแกงของเราก็ ยี่สิบ นาทีแล้วครับเดี๋ยวเราเอาออกมาแล้วก็ทาหน้าด้วยน้ำมันกันก่อนนะครับ อ่าแล้วละผิวหน้าของเขาเซ็ตแล้วนะครับระวังนะฮะน้ำมันร้อน เราก็จะพรมไปที่ผิวหน้าบางๆครับ กลับเข้าเตาอบนะครับแล้วเพิ่มไฟนะครับเป็น สองร้อยยี่สิบ องศาครับอีกประมาณ สามถึงห้า นาทีให้ผิวหน้าสวยดีก็ใช้ได้แล้วครับ ห้า นาทีแล้วครับหน้าขนมของเราสีสวยแล้วฮะ และสำหรับการโรยหอมเจียวนะครับเราจะต้องพักให้ตัวขนมเนี่ยเย็นตัวลงก่อนถ้าเกิดเราโรยตอนที่ขนมยังร้อนๆอยู่เนี่ยไอร้อนจะทำให้หอมของเราไม่กรอบครับและนี่ก็คือขนมหม้อแกงครับ